แหมสัมมนาหัวหินใครใคร
ตำนาหัวหินทำรับแม่
ใครใครอ่ะ
ไอ้ไอ้หน้านี้แน่เลย
ไปหาเวลาหลังข่าวไอ้ล้มเลย
ไง อัดวิดีโอเลยเลยกูอะ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าถ่ายรูปแล้วไปตั้งตรงนี้หน้าห้องบ่อยๆนะใส่แผ่น
นี่ เมื่อวานที่บ้านถามว่าไปกี่คนมีอาจารย์บอกมีอาจารย์ไปสองคนมีพี่ไปประมาณ
รถบัสสี่คันนะบอก
แล้วตอนที่พี่
อุ้ยกันเยอะ
ที่พี่เอาเบอร์ไอ้ที่เอาเบอร์พี่โทรไปอ่ะอ๋อที่พูดอ่ะอ๋อไปสัมมนาครั้งนี้มีใครไปบ้างหรอเออผู้หญิงไปเยอะมากไม่หรอกเขายืนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ง
ได้หรอกมันอย่างนี้นะ
น้ำตาลนี้มา
แล้วไปยังอ่ะแล้วไปกันยังไปกันยังไง อาจารย์นิสักอันนี้ก็ไปเหมาตู้รถบัสไว้แล้วเอ้เหมาตู้รถไฟไว้แล้ว ป่าตักซวยไป แล้วครับหนองตำบลหนองจิกนะครับ
จอกจอก
หนองจอก
น้องจอก
ตรงนี้มันในนี่นี่ว่าบ้านลาดเนี่ยว่า
อะไรบ้านลาด
เนี่ยมีบอยมีบอยลงตรงนี้ไม่โอ้ตายอ่ะ ตาม
ยาเยอะ
โอ้ บ้าที่ฟอร์มาไอ้นั่นที่กรรมโซน
ลงมาที่แท้ยาหมดเลย
กูไม่อด ลงนี่ไม่อดตายจริงมีพี่น้องอยู่ตรงนี้มี มีปะ มี
นั่นก็โตนั่นก็โตบอกพี่น้องเอาของมาให้ก่อนเลย
กำลังขุดในคอกเลยอ่ะ
เรื่องอาจารย์นี่รู้จักป่ะแกล้งอาจารย์อ่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่ถ้ารู้จักก็พาไปเที่ยวหน่อย
การต้นข้าวโพดขึ้นเลยค่ะ
ไม่แล้วเราตอนตอนลง
บอย
ครับ
เอาตังค์ไว้เผื่อค่ารถกลับมั่งนะเว้ยอย่าลืม
กะกะไว้แล้วว่าคนละร้อยดี
เฮ้ยเอาตังค์มาดิเก็บตังค์มาดิเก็บตังค์
เฮ้ยแต่พี่ พี่ลืมคิดไปว่าค่ากลับพี่ยังไม่ได้คิดเลย
ก็เท่าเดิมอ่ะ
ให้เราเดิมอ่ะ
รถยังไม่ทันออกเลยเอ๊ยยังไม่ทันถึงหัวหินเลยนี่
เมื่อกี้เลิกกลับแล้ว
ตังค์จะหมดเป็นพันแล้ว
หมดไปแล้วพันหนึ่ง
ขนาดไปสัมมนา